เสร็จแล้วครับ ใส่แหนบครอบหูเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแหนบหูใหม่ด้วยนะครับ นี่ฮะคันนี้เปลี่ยนแหนบ2ชิ้นเลย ก็คือแหนบหูเราก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าแหนบหูเขาหักนะครับ แล้วก็ใส่แหนบครอบหูเข้าไปด้วยนะครับ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับ ทำงานได้2เวอร์ชั่นเลยไม่ต้องกลัวแหนบหูขาดแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งแหนบครอบหูนั้นเขามีความหนาถึง10มิลเห็นไหมครับ แล้วก็เข้ามาลังอยู่ในแหนบหูของเราเลย โค้งกอดไปเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าก็เปรียบเสมือนแหนบหู2ตัวไปเลยนะครับ อย่างนี้จะแข็งแรงมากครับ แล้วก็เหมาะกับแหนบ10ล้อด้วยนะฮะนี่เห็นไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแหนบ2งอเอยหรือว่าแหนบหูแบบของเราเนี่ยบางมีความหนาอยู่ประมาณ8มิลอย่างเงี้ยเวลากระแทกลงกับแหนบ10ล้อแหนบ10ล้อก็มีความแข็งกระด้างเยอะนะฮะดังนั้นเราก็ควรใส่แหนบที่ให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันหนาขึ้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับใส่แหนบครอบหูเข้าไป แบบนี้เลย โค้งกอดโค้งมนอย่างนี้เลยครับ ใช้แหนบด้านบนแค่2แผ่นนะครับเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยคันนี้ก็ทำสายย่อครับนี่ฮะให้ดูครับโค้งกอดมาทางด้านหน้าเลยเห็นไหมครับแล้วไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าแหนบหูขาดแล้วจะไปต่อไม่ได้ อย่างนี้เราไปต่อได้แน่นอนครับ ให้ดูคันนี้เปลี่ยนแหนบ2ชิ้นนะครับเนื่องจากแหนบหูของเขาขาดนะฮะ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนใหม่ นี่ฮะ ใช้แหนบครอบหูแหนบเข้าไปเห็นไหมครับเขาจะโค้งกอดอยู่ในนี้เลย ถ้าเกิดว่าแหนบหูเราขาดเนี่ยเราสามารถไปต่อได้แน่นอน อันนี้จะเหมาะสำหรับรถบรรทุกงานหนักๆนะครับ เพราะว่าถ้าแหนบหูเราขาดแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต่แหนบ2งอ และบางคนที่ไม่ใส่แหนบ2งอ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นแหนบ2งอก็มีประโยชน์แหนบครอบหูก็มีประโยชน์นะฮะ แต่ผมจะแนะนำให้รถที่บรรทุกหนักๆเนี่ยใส่แหนบครอบหูดีกว่าครับ เพราะว่าเขามีความแข็งแรงนะครับ ตัวเขาหนาถึง10มิล เนี่ยแบบนี้เลยครับ มันก็จะจบกว่านะฮะเราใส่แบบนี้จะดีกว่าจบกว่าง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใช้ได้นานด้วย แหนบครอบหูจะเป็นของสามมิตรนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นของสามมิตร เราจะใช้ของสามมิตรสามมิตรเขาก็ผลิตออกมา เฉพาะแค่วีโก้รีโวหรือไม่ก็เป็น All New นะครับ แหนบยาว ส่วนรถรุ่นอื่นๆไม่มีนะครับ I am sorry ด้วยมีเพื่อนๆหลายคนนะถามมาว่ามีให้กับนิสสันไหมมิตซูไหม ของสามมิตรเขาไม่ได้ทำนะฮะเขาทำมาแค่รถโตโยต้าวีโก้รีโวเท่านั้น แล้วก็จะเป็นอีซูซุ All New เท่านั้น ถ้าเป็นตัว D-Max แหนบสั้นก็ไม่ได้นะครับ ใครจะสั่งจากจีนมาให้ได้มั่งเนี่ยฮะให้จีนผลิตมาให้ <laughs> เมืองไทยไม่มีผลิตเดี๋ยวให้จีนผลิตมาให้เลยนะเนี่ยฮะก็ใส่เปลี่ยนใหม่ โอ้โห คันนี้นี่สนิมกลัวนะครับ ดูครับ อย่าว่าแต่สนิมเลยครับช่างก็กลัวครับอย่างนี้ฮะ แหมจาระบีเพียบเลยครับเขา ที่เขาทาจาระบีหรือว่าเขาพ่นน้ำมันไว้เขาต้องการไม่ให้มันขึ้นสนิมนะครับรถที่เขาวิ่งอาหารทะเล หรือว่าวิ่งที่แบบมีน้ำเค็มเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะต้องพ่นน้ำมันไว้เพื่อไม่ให้รถเกิดสนิมรถจะใช้ได้นานไม่ผุง่าย แหนบครอบหูนะครับคันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแหนบชุดบนมีแค่2แผ่น เพราะว่ารถเขาทำย่อนะครับใช้แหนบ10ล้อแหนบ10ล้อเขามีความแข็งเยอะนะครับดังนั้นถ้าเราจะใช้แหนบบาง เอาไปรองรับตัวรถเราแล้วก็ เอามา รองรับน้ำหนักด้วยนะครับ ก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าจะให้เหมาะก็คืออย่างที่ผมบอกเนาะ นะอย่าลืมนะฮะแหนบ2ตัวเนี้ยนะครับเขาก็ทำงานหนักเหมือนกันเขารับภาระแบกรถเราด้วยแบกของด้วยนะครับถ้าแบกของหนักแหนบ10ล้อก็จะทำงานจะช่วยรับน้ำหนักแต่ว่า2ตัวเนี้ยเราต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ1ตัวแหนบหูเขามีความหนาแค่8มิล นะฮะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเขาบางเราใส่แหนบครอบหูเข้าไปด้วยอีก10มิล ถ้าเป็นแหนบ2งอนะครับมีความหนาแค่8มิลเหมือนกันกับแหนบหู นะครับดังนั้นผมแนะนำว่าถ้ารถบรรทุกหนักๆควรที่จะต้องใส่แหนบครอบหูอย่างนี้จะดีกว่านะครับ แพงกว่านิดนึงแต่ก็แข็งแรงกว่าเยอะแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ เขาไม่ขาดง่ายหรอกครับเขามีความหนาถึง10มิล นี่แล้วดูเขาโค้งกอดมาอยู่ข้างในคาซีอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เราไปต่อได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าขาดแล้วไปต่อไม่ได้นี่ฮะ แหนบหูขาดก็ไปต่อได้นะครับ อีกกี่วันเปลี่ยนก็ได้ครับนะฮะไม่ใช่ว่าขาดแล้วเราจะต้องถ่ายงาน หารถมาลาก ไปต่อไม่ได้หรือว่ากลัวล้อถอยหลังเพลาถอยหลัง นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่นะว่าถ้าเกิดแหนบเราขาดขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าล้อเราอาจจะถอยหลังได้หรือเพลาเราอาจจะถอยหลังได้หรืออาจจะทำให้รถเสียการทรงตัวได้อย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเราใส่แหนบตัวนี้ไว้มันก็จะช่วยป้องกัน ให้เพื่อนๆดูนะครับ